พอดีฉันจะไปจ่ายค่าน้ำนะ ฝากจ่ายค่าน้ำด้วยไหมเดี๋ยวฉันไปจ่ายให้ สะดวกสุดๆแต่ฉันขอค่าน้ำมันนิดหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินทางไปจ่ายถึงที่แล้วนะครับ เพียงแค่โหลดแอป MWA onMobile สิครับ
การประปานครหลวงมีบริการจ่ายค่าน้ำประปาออนไลน์หรือไม่ มีด้วย เข้าผ่านแอปพลิเคชัน MWA onMobile กดเลือกจ่ายบิล แล้วทำตามขั้นตอนได้เลย
อืมสะดวกสุดๆเลยเนาะ สะดวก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 
ประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดี Quality Water for Quality Living การประปานครหลวง